กลางดึกคืนหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางป่าลึกที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ที่นั่นมีทางเดินเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ระหว่างต้นไม้สูงลิ่วเป็นทางเดินที่ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะเสียงเล่าลือเรื่องทางผีผ่านที่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ วันหนึ่งบัวหญิงสาวผู้เป็นที่รู้จักว่าเป็นคนกล้าหาญที่สุดในหมู่บ้าน ได้ตัดสินใจจะเดินตามทางนี้เพราะอยากพิสูจน์เรื่องราวที่ได้ยินมา เธอจุดไฟฉายเดินเข้าไปในทางที่ปกคลุมด้วยความมืดมิด เสียงสรรพสัตว์เงียบสนิท มีเพียงเสียงฝีเท้าของเธอที่ดังสะท้อนกับความเงียบ ขณะที่เดินอยู่ เสียงแปลกประหลาดเริ่มดังขึ้นจากรอบด้านเป็นเสียงเหมือนคนกระซิบพึมพำ เสียงหัวเราะแผ่วเบา และเสียงเรียกชื่อเธอบัว เสียงนั้นเย็นเยือกจนเธอรู้สึกขนลุก ไฟฉายในมือเริ่มกระพริบดับกลาง และแล้วไฟก็ดับสนิทท่ามกลางความมืดที่รอบตัว เธอพยายามจะกดไฟฉายอีกครั้งแต่ไม่เป็นผล ทันใดนั้น เธอรู้สึกถึงลมหายใจเบากลาง ที่หลังคอ มีเงาดำเคลื่อนไหวผ่านไปมา มันเป็นเงาของคนที่มีใบหน้าแปลกประหลาด ดวงตาสีแดงจ้องมองเธอเหมือนกำลังเฝ้าดู บัวพยายามจะวิ่งกลับออกไป แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ทางกลับบ้านก็เหมือนจะยืดยาวออกไปเรื่อยๆ จนเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวังวนของความกลัวและความมืด เช้าวันถัดมา มีคนพบรองเท้าของบัววางอยู่ที่ต้นทาง แต่ตัวเธอกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย กลางดึกในป่าที่ห่างไกลผู้คน แสงจันทร์สลัวส่องลงผ่านยอดไม้ที่สูงชะลูด พื้นดินถูกปกคลุมด้วยหมอกขาวเย็นจัดและหนาทึบจนมองไม่เห็นพื้นดิน เส้นทางที่ทอดยาวไปข้างหน้าดูราวกับจะพาใครก็ตามที่ก้าวเข้าไปสู่โลกที่ไม่เคยมีใครพบมาก่อน เมฆชายหนุ่มที่ท้าทายด้วยความอยากรู้ก้าวเข้าสู่ทางเดินปริศนานั้น ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่แสงวาววับของดวงตาสีแดงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ทุกครั้งที่เขาก้าวเท้าเข้าไป เสียงกระซิบกระซาบแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัวเป็นเสียงที่เหมือนจะพูดบางอย่างแต่ก็ฟังไม่ชัดเจน ราวกับกระซิบเรียกเขาว่ากลับไป เมฆเริ่มรู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านจนถึงกระดูก แต่ยิ่งเขาก้าวลึกเข้าไป ความรู้สึกนั้นกลับยิ่งทวีความหนาวเย็นยิ่งกว่าเดิม และเงาร่างนั้นก็ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มันยืนอยู่ในเงามืดไม่ไกลจากที่เขายืน ร่างกายมืดดำสูงใหญ่ ดวงตาสีแดงเปล่งประกายราวกับกำลังจ้องมองตรงไปที่เขา เมื่อไฟฉายในมือเริ่มกระพริบ มืดไปชั่วขณะ เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นในอากาศ เมฆรีบเปิดไฟฉายอีกครั้ง แต่เมื่อแสงกลับมา เงาดำก็หายไป แต่เสียงกระซิบยังคงอยู่ รอบด้านกลับมีเงาที่ยืดหยุ่นเหมือนเงาของมนุษย์ แต่กลับบิดเบี้ยวแปลกประหลาด เขาหันหลังวิ่งกลับไปทางเดิม แต่ทิศทางกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทางเดินกลับถูกหมอกปกคลุมจนลบเลือน และเงาสีดำที่มีดวงตาแดงยังคงจ้องมองจากด้านหลัง ราวกับจะบอกว่าทางเดียวที่เขาจะไปได้คือต้องเผชิญหน้ากับมัน เมฆยืนแข็งทื่ออยู่ท่ามกลางป่ามืดที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา สองมือกำไฟฉายที่เริ่มสั่นไหวด้วยความตื่นเต้นและความกลัว ไฟฉายสาดแสงส่องไปข้างหน้า แต่แสงกลับเจือจางลงเมื่อถูกหมอกปกคลุม ทำให้มองเห็นได้เพียงไม่กี่ก้าว เสียงกระซิบที่เหมือนจะมาจากรอบด้านดังแผ่วเบา ราวกับมีคนหลายคนพูดกันอยู่ แต่ไม่อาจจับใจความได้ เสียงเหล่านั้นค่อยๆ แผ่เข้ามาล้อมรอบเมฆ ทำให้เขารู้สึกเหมือนติดอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย ทันใดนั้น ดวงตาสีแดงสองคู่ปรากฏขึ้นจากความมืดข้างหลังเขา เมฆรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านมาตามแนวกระดูกสันหลัง ขณะหันกลับไป เขาเห็นร่างเงามืดที่สูงใหญ่ มันยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว แต่ทว่าไม่มีส่วนของร่างกายที่ชัดเจน ดวงตาสีแดงนั่นจ้องมองตรงมาที่เขา ไม่กระพริบหรือเบี่ยงเบนไปทางไหน เมฆกลืนน้ำลาย รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นรัว เขาเริ่มถอยหลังช้าๆ หวังว่าจะหนีจากสิ่งลึกลับนี้ได้ แต่ทางเดินกลับเหมือนยืดยาวออกไปเรื่อยๆ ราวกับหมอกและความมืดในป่านี้กำลังหลอกล่อเขาให้หลงลึกเข้าไปอีก เสียงหัวเราะเยาะแผ่วกลาง ลอยมากับลม ราวกับจะบอกเขาว่าไม่สามารถหนีไปไหนได้ เมื่อไฟฉายในมือเริ่มกระพริบอีกครั้ง มันดับสนิท ทิ้งให้เมฆอยู่ในความมืดอันหนาวเย็นและเงียบงัน ทุกอย่างรอบตัวนิ่งเงียบจนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เมฆรู้ตัวว่าทางเดียวที่เหลือคือเผชิญหน้ากับสิ่งลึกลับนั้น แม้จะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาก็หันกลับไปหาดวงตาสีแดงที่จ้องมองเขา และเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่ไม่คาดคิด เมฆยืนตัวสั่นอยู่ท่ามกลางป่ามืด บรรยากาศเต็มไปด้วยหมอกหนาที่ลอยพัดเข้ามาปกคลุมทั่วทุกทิศ เขากุมไฟฉายไว้แน่นจนมือสั่น รู้สึกถึงอากาศเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก ขณะที่ไฟฉายส่องแสงแผ่วบางพอให้เห็นเพียงสองก้าวข้างหน้า สีหน้าเมฆแสดงความหวาดกลัวอย่างชัดเจน เขารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจ้องมอง ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วกลาง จากความมืด ราวกับมีบางสิ่งคอยกระซิบข้างหู บอกเขาว่าหนีไป แต่ขาของเขากลับไม่สามารถขยับได้ มันเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความหวาดกลัว เมฆพยายามหันหลังกลับไปทางเดิม แต่เมื่อเขามองไปเบื้องหลัง เขาก็เห็นมันเงาร่างสูงใหญ่ในเงามืด ตาของมันเป็นสีแดงเรืองวาวจ้องมองมาที่เขา มันยืนนิ่งเหมือนกับรอคอยอะไรบางอย่าง ไม่แสดงท่าทางขยับ แต่ความเงียบของมันกลับทำให้หัวใจเมฆเต้นระรัวอย่างรุนแรง ทุกครั้งที่เขาขยับตัวเพียงเล็กน้อย เงานั้นก็เหมือนจะใกล้เข้ามาทีละนิด ความรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกที่ไม่อาจหลบหนี เขารู้ตัวว่าทุกย่างก้าวที่ถอยออกไปไม่ช่วยให้รอดพ้นจากมัน กลับยิ่งดึงเขาเข้าสู่ความมืดมิดมากขึ้นเรื่อยๆ เมฆเริ่มรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยือกที่พัดมาสัมผัสที่หลังคอ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นในความมืด เสียงกระซิบแผ่วกลาง รอบตัวกลายเป็นเสียงร้องเตือนราวกับว่าผีร้ายกำลังจะครอบงำเขา เมฆรู้ว่าตนไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงตัดสินใจหันไปเผชิญหน้ากับมัน เงาร่างนั้นยังคงจ้องมอง และในตอนนั้นเอง เขาเห็นแววตาของมันสะท้อนความโกรธ ความอาฆาต และความกระหายอันเย็นชาที่เกินกว่าจะเข้าใจ เมฆรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งเมื่อเขาเผชิญหน้ากับเงาร่างสูงใหญ่ที่มีดวงตาสีแดงเรืองแสง ดวงตาคู่นั้นไม่เพียงแค่จ้องมอง แต่มันแฝงไปด้วยความรู้สึกอาฆาตที่หนาวเหน็บจนทำให้หัวใจเอขาแทบหยุดเต้น ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหยุดเคลื่อนไหว มีเพียงลมหายใจเย็นเยือกที่แผ่ซ่านรอบตัวและเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ดังก้องในอากาศ ขณะที่เขากำลังยืนนิ่งเพราะความหวาดกลัว เงานั้นเริ่มเคลื่อนไหว มันก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที ร่างกายของมันคลุมเครือ ราวกับเป็นควันดำที่ลอยแผ่วกลาง แต่ดวงตากลับยิ่งดูชัดเจนและเยือกเย็นเหมือนกับเป็นดวงตาของผู้ที่ผ่านประสบการณ์ความเจ็บปวดและความเกลียดชังมายาวนาน เมฆถอยหลังพยายามจะวิ่งหนี แต่ทุกย่างก้าวกลับเหมือนติดอยู่กับพื้นดิน เหมือนมีพลังบางอย่างดึงเขาไว้ เขาเริ่มสวดภาวนา พยายามบอกตัวเองว่าเขาต้องตื่นจากความฝันร้ายนี้ แต่ความจริงที่เขาสัมผัสนั้นเย็นเยือกจนเกินกว่าจะเป็นเพียงความฝัน ทันใดนั้นเงามืดก็หยุดชะงัก มันยื่นมือสีดำสนิทออกมาทางเขา นิ้วมือยาวเรียวของมันเหมือนกรงเล็บแหลมคม ขยับเข้ามาหาใบหน้าเขา เมฆพยายามจะถอยหนีแต่ไม่ทัน เงาร่างนั้นแตะเบาๆ ที่หน้าผากเขา ความเย็นจากการสัมผัสนั้นเหมือนน้ำแข็งที่ลามไปทั้งร่าง ราวกับพลังชีวิตของเขากำลังถูกดูดกลืนไป ดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัว ภาพของป่าที่มืดสนิทเริ่มเลือนหาย เหลือเพียงดวงตาสีแดงคู่หนึ่งที่ยังคงจ้องมองมา แม้กระทั่งในความมืดสนิทที่สุดที่เขากำลังถูกดึงเข้าไป เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินคือเสียงกระซิบแผ่วเบาเจอกันอีก ในฝันร้ายของเจ้า ทันทีที่นิ้วมือยาวเรียวคล้ายกรงเล็บของเงาดำสัมผัสที่หน้าผากเมฆ ความเย็นเฉียบก็แผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกายเขา ราวกับน้ำแข็งกำลังไหลเวียนในเลือดของเขาทันที หัวใจของเขาเต้นช้าลงจนแทบหยุดนิ่ง เมฆรู้สึกเหมือนพลังชีวิตของเขากำลังถูกดูดออกไป ดวงตาสีแดงของเงาดำนั้นส่องแสงวาววับและจ้องตรงเข้าไปในดวงตาของเมฆ เขารู้สึกได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่แทรกซึมเข้ามาในจิตใจ ความกลัว ความเจ็บปวด และความเกลียดชัง ที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของเงานั้น ส่งผ่านมาถึงเขา เหมือนเงาดำนั้นไม่ได้แค่จ้องมองเขา แต่มันกำลังยึดครองจิตวิญญาณของเขาอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะเบาๆ แทรกมากับลมเย็นเยือก เสียงนั้นเหมือนดังจากรอบตัวเขา ในหัวเขาดังก้องเสียงกระซิบว่าเจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่านี้ตลอดกาลคำพูดนั้นแทรกซึมเข้ามาในหัวใจของเมฆจนเอขาแทบหมดหวัง เขารู้ว่าไม่มีทางหนีได้อีกต่อไปแล้ว ในขณะที่เขากำลังจะสิ้นสติ ภาพของครอบครัวและเพื่อนๆ ผุดขึ้นมาในความคิด ความทรงจำเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอีกครั้ง และในช่วงเวลาสุดท้ายแห่งสติสัมปชัญญะของเขา เมฆรวบรวมพลังทั้งหมดของเขาและส่งเสียงกรีดร้องออกมาดังลั่นในป่า เสียงกรีดร้องนั้นทำให้เงาดำชะงักไปชั่วขณะ ดวงตาสีแดงของมันหรี่ลงอย่างไม่พอใจ ความรู้สึกเหมือนเขาได้รับโอกาสสุดท้ายกลับมาอีกครั้ง เมฆพยายามฝืนตัวเองให้ลุกขึ้นและถอยหนี เขาถอยไปช้าๆ แต่เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง เงาดำนั้นกลับหายไป และป่าก็กลับมาเงียบสงัดราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมฆยืนหอบหายใจอยู่กลางป่า พยายามตั้งสติ ทุกอย่างกลับสู่ความสงบ แต่เขารู้ดีว่าความทรงจำนั้นจะติดตัวเขาไปตลอด ราวกับคำสาปของป่าลึกลับที่เขาไม่มีวันลืม หลังจากเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัว เมฆยืนหายใจหอบอยู่ท่ามกลางป่าที่กลับมาสงบอีกครั้ง แสงจันทร์สลัวส่องผ่านหมอกหนาเข้ามาสู่ใบหน้าของเขา เขารู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดอย่างน่าประหลาด ใบไม้ไม่ไหวติง เสียงสัตว์ป่าก็ไม่มี ทุกสิ่งดูเหมือนจะหยุดนิ่งราวกับเวลาถูกหยุดลง หัวใจของเมฆยังคงเต้นแรง ความทรงจำที่เผชิญหน้ากับเงามืดและดวงตาสีแดงคู่ใหญ่นั้นยังคงตราตรึงในความคิดของเขา เขารู้สึกว่ามีบางอย่างทิ้งร่องรอยเอาไว้ในจิตใจเป็นความกลัวที่แผ่ลึกถึงจิตวิญญาณ เมื่อรวบรวมสติได้ เขาตัดสินใจเดินออกจากป่า หวังว่าจะออกไปได้ก่อนที่ความมืดและหมอกจะเข้าครอบงำอีกครั้ง ทว่าทุกย่างก้าวที่เขาก้าวออกไป กลับรู้สึกเหมือนกับว่ามีสายตาบางอย่างคอยติดตาม ราวกับป่ากำลังจับตามองเขา ระหว่างทางออก เมฆพบสัญลักษณ์แปลกๆ บนต้นไม้ มันเป็นลวดลายของมือที่แปะติดกับเปลือกไม้ ลายมือเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นของมนุษย์ แต่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ราวกับว่าถูกทิ้งไว้โดยวิญญาณที่ไม่สงบ เมฆพยายามจะไม่สนใจและเร่งเดินต่อไป แต่เสียงกระซิบแผ่วกลาง ก็ยังคงดังมาจากรอบด้าน เสียงนั้นไม่ชัดเจน แต่มีคำหนึ่งที่เขาได้ยินบ่อยครั้งอย่ากลับมา ในที่สุดเขาก็ออกมาจากป่าได้ เขายืนมองป่าที่อยู่เบื้องหลัง ความรู้สึกของความหวาดกลัวค่อยๆ หายไป แต่คำสาปและความลึกลับของป่าจะยังคงอยู่กับเขาเสมอ เมฆสาบานว่าจะไม่มีวันกลับไปที่นั่นอีก แต่เขาก็รู้ดีว่าป่าลึกลับนี้ยังคงรอคอยใครบางคนที่จะกล้าเข้าไปท้าทาย เมฆยืนมองป่าที่อยู่เบื้องหลัง ความรู้สึกโล่งใจที่ได้ออกมาอย่างปลอดภัยปนเปกับความกลัวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในใจ เขาสังเกตเห็นรอยมือประหลาดที่ประทับอยู่บนต้นไม้ มันดูเหมือนจะเป็นลายมือของมนุษย์ แต่แฝงไปด้วยความผิดปกติและพลังอาถรรพ์ เหมือนกับว่ามีใครบางคนได้ฝากร่องรอยนี้ไว้เพื่อเตือนเขาว่าเจ้ารอดมาได้เพียงครั้งนี้ แม้จะออกมาจากป่าแล้ว แต่เสียงกระซิบแผ่วกลาง ที่เขาได้ยินในป่านั้นกลับยังดังก้องอยู่ในหู คำพูดเหล่านั้นราวกับถูกสลักไว้ในใจอย่ากลับมา แต่ละคำเต็มไปด้วยความโกรธและความโหยหาความสงบที่ถูกขัดขวาง เมฆรู้สึกเหมือนมีเงามืดคอยตามติดเขามา เหมือนกับว่าป่าลึกลับนี้ได้ทิ้งบางอย่างไว้ในตัวเขาแล้ว ขณะที่เขากลับมาถึงหมู่บ้าน ผู้คนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเมฆ แม้ภายนอกเขาจะปลอดภัยดี แต่ภายในใจกลับถูกทิ้งด้วยความหวาดกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ ชาวบ้านบางคนมองเขาด้วยสายตาแปลกกลาง บางก็หันหลังให้ เพราะรู้ดีว่าป่าลึกลับนั้นไม่ปล่อยให้ใครออกมาได้โดยไม่มีผลกระทบ คืนถัดมา เมฆนอนหลับสนิทหลังจากวันที่เหน็ดเหนื่อย แต่ในความฝันของเขา เขาเห็นภาพของดวงตาสีแดงคู่หนึ่งที่จ้องมองเขาอย่างเงียบกลาง ในป่ามืด เงาดำนั้นยังคงปรากฏในฝัน เขารู้ว่ามันไม่ได้หายไป มันแค่รอคอย รอคอยเวลาที่เขาจะกลับไปสู่ป่าลึกลับนั้นอีกครั้ง และในความฝัน เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นอีกครั้งเราอยู่ที่นี่เสมอ เมฆนอนพลิกตัวไปมาบนเตียง ขณะที่ภาพในฝันดำเนินไปอย่างไม่จบสิ้น ในความฝันเขายืนอยู่ท่ามกลางป่ามืดที่ปกคลุมด้วยหมอกหนา ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งปรากฏขึ้นจากความมืด ลอยอยู่รอบตัวเขา ราวกับคอยจับจ้องไม่ห่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาก้องอยู่ในอากาศ เสียงนั้นเย็นเยือกและเต็มไปด้วยความอาฆาตเจ้าไม่สามารถหนีจากเราไปได้ เมฆพยายามจะหนีไปจากดวงตานั้น แต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งไปทางไหน ทางกลับดูเหมือนจะยืดยาวออกไปเรื่อยๆ พื้นดินรอบตัวกลายเป็นหมอกหนาที่คอยดักเขาไว้ เสียงกระซิบค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับทุกสิ่งในป่ากำลังร้องเตือนให้เขารับรู้ถึงบางอย่างที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทันใดนั้น เงาดำที่สูงใหญ่ก้าวออกมาจากความมืด เงานั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ร่างกายบิดเบี้ยวและมีดวงตาสีแดงที่เรืองแสงอย่างน่าขนลุก เมฆยืนนิ่งด้วยความกลัว ดวงตาคู่นั้นจ้องมองเขาอย่างเยือกเย็น เงาดำเริ่มเอื้อมมือออกมา นิ้วมือที่ยาวเรียวเหมือนกรงเล็บค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้ราวกับจะจับเขาไว้ เสียงหัวใจเมฆเต้นรัวในอก แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามหนีอย่างไร ร่างกายกลับไม่ขยับราวกับถูกตรึงไว้ ในขณะที่เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ เมฆสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกาย และเสียงกระซิบสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับลงเจ้าคือของเรา ตลอดกาล เมฆสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อเต็มใบหน้าและอาหายใจหอบที่กลาง ห้องของเขากลับมาเงียบสงัด แต่บรรยากาศลึกลับยังคงแผ่รอบตัว ราวกับว่าป่าและเงานั้นยังคงติดตามเขามาจากความฝัน คืนนั้น เมฆไม่สามารถข่มตาหลับได้อีก เพราะเขารู้ดีว่าเงานั้นไม่ได้เป็นแค่ความฝัน แต่มันเป็นคำสาปที่ยังตามหลอกหลอนอยู่ในชีวิตจริง หลายวันผ่านไป เมฆพยายามใช้ชีวิตตามปกติ แต่ความฝันและความกลัวที่ติดตัวมาตั้งแต่คืนนั้นยังคงรบกวนจิตใจเขา ไม่ว่าจะพยายามทำใจลืมมากแค่ไหน รอยมือบนต้นไม้และดวงตาสีแดงคู่นั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนเหมือนเป็นเงาที่ไม่อาจสลัดพ้น คืนหนึ่ง ขณะที่เมฆกำลังเดินกลับบ้าน เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองจากที่ไกลๆ แม้จะเป็นถนนที่เขาคุ้นเคย แต่ความรู้สึกเย็นเยือกก็แผ่ซ่านเข้ามาในใจ ขณะนั้นเอง แสงไฟจากเสาไฟข้างทางเริ่มกระพริบที่กลาง ก่อนจะดับไปทำให้เมฆตกอยู่ในความมืดเพียงลำพัง ในความมืดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นเหมือนเสียงในความฝันที่เขาฝันซ้ำๆ ทุกคืนเจ้าไม่อาจหนีจากเราได้ เมฆหันซ้ายหันขวาด้วยความตื่นตระหนก แต่ก็ไม่เห็นใคร เขารีบก้าวเท้าหนี แต่ยิ่งเดินไปข้างหน้า ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งตามมาก็ยิ่งทวีความรุนแรง ขณะวิ่งหนี เขาเหลือบมองไปด้านหลัง และต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นเงาดำร่างใหญ่ที่มีดวงตาสีแดงจ้องมองเขาจากที่ไกลๆ เมฆรีบวิ่งอย่างสุดชีวิต หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก แต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งไปไกลแค่ไหน เงานั้นก็ยังคงติดตามมาราวกับเงาตามตัว เขารู้แล้วว่าคำสาปจากป่านั้นไม่ใช่แค่ในความฝัน แต่มันได้ตามติดเขามาสู่โลกความจริง ในที่สุดเมฆก็ล้มลงกับพื้น หมดแรงที่จะหนีต่อ เขาเงยหน้ามองขึ้น และเห็นเงาดำนั้นค่อยๆ เข้ามาใกล้ ใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่พัดมากระทบผิว เมฆหลับตาลงด้วยความสิ้นหวัง ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งเจ้าคือของเรา ตลอดกาล แล้วความมืดก็ค่อยๆ กลืนกินเขาไป เมฆหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบเขาอีกเลย เหลือเพียงตำนานและคำสาปที่ผู้คนเล่าขานกันว่า ป่าลึกลับนั้นยังคงเฝ้ารอผู้กล้าเข้ามาท้าทาย และไม่มีใครที่หนีรอดจากคำสาปของมันได้